สูตรต่อมานะ กตริกิจ สูตรนี้มีกี่บทครับ สองบทนะ ตามบทครับ กตริติเอกังปาทังกิตอิติเอกังปาทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังกตริติเอกังปาทังกิตอิติเอกังปาทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังกตริติเอกังปาทังกิตอิติเอกังปาทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพัง กิจ อันว่า กิตกาปัจจัย โหติย่อมลงกตริ ในกตุสาธนะ กิจอันว่ากิตกาปัจจัยโหติย่อมลงกตริในกตุสาธนะ ส่วนนี้เป็นปริภาษาสูตรนะ สูตรที่เป็นข้อกำหนด เพื่อ ให้ครอบคลุมทั้งคัมภีร์เลยนะตรงนี้ กล่าวกฎเกณฑ์นะลองแปลครับ กิจอันว่ากิตกาปัจจัยโหติย่อมลงกตริในกตุสาธนะนะ ทีนี้คำว่ากิจในสูตรก่อน กับกิจในสูตรนี้ ควรจะลงวิภัตอะไร ในสูตรก่อนเนี่ยสมควรลง โยปฐมัยภัตเพื่อสอดคล้องกับปกติกัตตา ว่าอันเยนะส่วน กิจในสูตรนี้สมควรลง สิปฐมัยภัตเพราะวัฏรุสิทธิอธิบายใน วุติสูตรนี้ว่า กิจปัจจโย โหตินะคือลงกิตกาปัจจัยนะครับ เอามาดูนะครับวุติ ปัจจยาอันว่า ปัจจัยทั้งหลาย กิจสัญญามีชื่อว่ากิตกะ อันมีชื่อว่ากิตกะ ทัตตภาพึงถูกเห็น หรือถูกกำหนดนะครับ แล้วถูกกำหนดนะ ถ้าแปลตามศัพท์ก็มาจากที่สัทธาน่ะ แต่ตรงนี้แปลว่ากำหนดนะครับ ทัตตภาพึงถูกกำหนดกัตตริ ใน กตุสาธนะ ปัจจยาและปัจจัยทั้งหลายกิจสัญญาอันมีชื่อว่ากิจ ทัตตภาพึงถูกกำหนดกตริในกตุสาธนะ มาดูศัพท์นะครับทัตตภาเนี่ยมาจากทิศะเปกขเนในการดูการเห็นตภาปัจจัยถ้า คำแปลแนวสนามหลวงนะของไทย แสดงอัดเดิมครับแปลว่าพึงเห็น แต่ถ้าของพม่าเนี่ยนิยมแปลว่าพึงกำหนดนะเพราะนั้นผมแปลตามนัยยะของ พม่านะ ทีนี้ในที่ที่ประกอบ ใช้ศัพท์พวกนี้ครับทัตตพังเวทิตพัง สิทธังโหติเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันเพราะนั้นเห็นศัพท์ปุ๊บเนี่ยกำหนดได้เลยว่า ท่านประสงค์ จะกล่าวลักษณะเช่นใด หนึ่งทัตตพัง ที่พึงกำหนดเนี่ย ใช้ในกรณีที่ย้ำความ อย่างใดหนึ่งให้หนักแน่นย้ำหนักแน่น ทัตตพังย้ำหนักแน่นนะ เวทิตพังใช้ในกรณีที่ไม่ย้ำความ แต่กล่าวโดยสามัญทั่วไปก็คือไม่ย้ำ สามัญทั่วไปไหม ย้ำหนักแน่นไม่ย้ำสามัญทั่วไป สิทธังโหติเป็นอันสำเร็จ ใช้ในกรณีที่แสดงข้อความที่ รู้ได้โดยอ้อม นะซึ่งท่าน ผู้แต่งไม่ได้ระบุไว้โดยตรงนะเป็นในยถาครับ ก็คือในคำนิยามอ่ะ ทัตตพัง เป็นสันนิษฐานะคือตัดสิน คือย้ำ ข้อความอย่างใดให้หนักแน่น เวทิตพังสังสยะ ระบุไม่เจาะจงคือไม่ย้ำความ กล่าวโดยทั่วไป สิทธังโหติในยถาคือ น้ำความที่สามารถรู้ได้โดยอ้อมนะ โดยที่ ผู้แต่งนี่หรือผู้พูด ไม่ต้องพูดตรงๆครับ อาตมานะครับ เพราะนั้นได้ ข้อกำหนดนะว่า ส่วนนี้กำหนด กิจปัจจัย ในกาโต สาธนะ มีประโยชน์อะไรล่ะเดี๋ยวดูต่อนะ ท่านอธิบายต่อ ดูข้อความต่อมาครับ ปัจจยาอันว่าปัจจัยทั้งหลายกิจสัญญาอันมีชื่อว่ากิจ ทัตตภาพึงถูกกำหนด กัมมาทีสุ อัตเถสุปิ แม้ในอัตทั้งหลายมี กัมมะสัทนะเป็นต้น ยถาตันติ ตาม พระบาลี เนี่ยตันติว่าแบบแผนใช่ไหม ไม่ใช่ยถาตังไกตินะ ตามอุทธรณ์พระบาลีก็ได้ครับตามพระบาลี ตาม อุทธรณ์พระบาลีครับ กวาจีในที่บางแห่งนะ ไปอีกรอบนึงครับ ปัจจยาว่าปัจจัยทั้งหลายกิจสัญญาอันมีชื่อว่ากิจทัตตภาพึงถูกกำหนดอัตเถสุปิแม้ในอัตทั้งหลายกัมมาทีสุมีกัมมสัทนะเป็นต้น ยถาสันติตามแบบแผนหรือตามพระบาลีกวาจีในบางแห่งนะ เพราะฉะนั้น ข้อความตรงนี้ บ่งบอกถึงอะไรครับฟิล เนี่ย ตัวสูตรเนี่ย เขาระบุถึง กิตกา ปัจจัย ใช้ในอัตกาตุ สัทนะแต่ว่า ก็ยังสามารถใช้ในอัตอื่นมีอัตกรรมสัทนะได้ ตามแบบแผนนะคือ ตามพระบาลีนะครับ ในที่บางแห่งได้เหมือนกันเพราะนั้นไม่แน่นอนนะ ไม่แน่นอนนะตรงนี้ก็สรุปให้ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะเอามาดูเนี่ยท่านอธิบายว่าไง บอกว่า ตามพระบาลีนะค่อยตามพระบาลีนะครับ คำว่ายถาตันตินะ โดยค่อยตามพระบาลีหรือโดยค่อยตาม อุทหรณ์ในพระบาลีก็ได้นะ ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนนี้เป็นปริภาษาสูตรนะครับ ที่แสดง กฎข้อบังคับ ที่เป็นเครื่องสังเกตครอบคลุมทั้งคัมภีร์เลยนะ โดยกล่าวให้ลงกิตกาปัจจัยในกาตุ สาธนะด้วยสูตรนี้การกล่าวเช่นนี้มีประโยชน์เพื่อ กำหนดสาธนะของปัจจัย ที่ไม่ได้ระบุสาธนะไว้ในสูตรครับเพราะฉะนั้น ในแต่ละสูตรนะครับ บางทีเขาจะกำหนด ตัวสาธนะไว้ด้วย บางทีไม่กำหนดถ้าไม่กำหนดรู้โดย ปริภาษาสูตรนี้เลยว่า กัตตริกิจครับ เข้าใจนะก็คือมีประโยชน์ในการกำหนด สาธนะของปัจจัยไง อย่างเช่นสูตรว่าธาตุยากรรมมาทิมหิโน เมื่อมีกรรมอยู่หน้าให้ลงนะปัจจัยท้ายธาตุ เป็นต้นเช่นปุญญากาโลผู้ทำบุญลงนะปัจจัยในกาตุสนะ จึงหมายถึงว่าผู้ บุคคลผู้กระทำบุญครับ เพราะฉะนั้นคำว่า กิจตรงนี้ จัดเป็นอุปลักขณะในอีกแล้ว นะฟิลในที่ กล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องสังเกตเฉยๆ แต่ก็ยังหมายถึง สิ่งอื่นด้วยทั้งหมดนะดังนั้น การลงนะปัจจัยเป็นต้นในสถานะอื่นจากกตุสนะ ได้ตามสูตรเป็นต้นว่า เพราะฉะนั้นกิตกาปัจจัย ที่กล่าวว่าลงในอาจกตุสถนะตรงนี้จัดเป็นอุปารักขณะในครับ ใช่ไหม เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่า สามารถลงในอัตอื่นนอกจากกตุสถนะได้ตามคำที่ อุติกล่าวใช่ไหม นี่คำนี้เห็นไหม โดยคอยตาม แบบแผนหรือโดยคอยตามพระบาลีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอุปลักขณะใน นะฟิล แต่บางทีเนี่ยเขาบอกว่า โดยมากก็ได้ โดยมาก นัยยะเนี่ยโดยมากแล้วลง ในอากาตุ ศาสนาไง เยพุยะในก็ได้ เพราะนั้นเนี่ย สถานะอื่นนอกจากกตุสนะอย่างเช่นภาเวจะ ลงนะปัจจัยในอาจภาวะสัทนะเช่นพระนางภาโวความเป็นชั่วภาวะ ปัจจนังปาโกการหุงชั่วปากะก็ลงนะปัจจัยในอาจภาวะเหมือนกันครับ น้ำหี รัญชสาโชภาวะกรเนสุเนี่ยเขาบอกสัทนะด้วยเห็นไหม คิดณปัจจัยที่ลง ภาวะสัทนะกรรมสัทนะ อยู่หลัง แปลงนชะของรัญชชาติเป็นชะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็น กรณสาธนะนะ ภาวะกาเมสุตะลงตาปัจจัย ในภาวะสาธนะและกรรมสาธนะเช่นขยนังคีตังการขับร้องชื่อว่าคีตะ จากเคสเท ในการทำเสียงนะครับตะปัจจัยในภาวะสาธนะ ขยิตภาติคีติ เพลงอันบุคคลพึงขับร้องชื่อว่าคีติครับ ตรงนี้เคธาตุลงตามปัจจัยในกรรมสาธนะ ส่วนกิจปัจจัยที่ลงในเจ็ดสาธนะ จะกล่าวไว้ในสูตรว่าภาวะกัมเมสุตพานิยาครับแต่ในที่นี้แสดงตัวอย่างของกิตกาปัจจัยที่ลงในเจ็ดสาธนะนะเพราะนั้นก็ไปดูเอานะครับตรงนี้ ลงได้ เจ็ดสาธนะเพราะนั้น คำว่ากิจ ที่ลงในกตุสนะในสูตรว่ากตริกิจเป็น อุปรักขณะในหรือเยพุยยะในก็ได้ ได้หลายในนะไปดูในรูปสิทธิก็บอกอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นนัยยะเนี่ย มันก็สงเคราะห์ได้เพียบเลยถ้าเราคิดได้นะ อันหนึ่ง พระตาคันถีนะครับกล่าว การลงกิตกะปัจจัยในสนะอื่นจากกตุสนะด้วยการแบ่งสูตรครับ เรียกว่าทวิทากรณะโยยคายภาคะว่ากิจครับ ไม่เอากตริฮะก็ได้เหมือนกันนะฟิล ผมก็เอาแบบย่อๆนะครับเพราะนั้นตามแนวแรกครับ ตามแนวแรกนะ ตามแนวแรกก็คือใน ที่ลงด้วยสูตรนะครับส่วนใน ตรงนี้นะที่ท่านแสดงในวิธานนะ เขาจะใช้มหาสูตรครับฟิล เนี่ยในแรกนะที่ท่านอนุญาตให้ลงกิตกาปัจจัยและกิจจปัจจัยตามสูตรที่กล่าวไว้ในคัมภีร์เวกร ส่วนในหลังคือในของ คัมภีร์วิธาน เขากล่าวว่าใช้มหาสูตรก็ได้ นี่เพราะนั้นมหาสูตรที่นิยมใช้ในกิจการ ของท้าวฤาษีใช้สูตรว่า ปัจจยาทนิฐานิปาตนาสิชันติแต่ของเรานิยมใช้เพียงสูตรเดียวคือ ยะธนุปปานานิปาตนาสิชันติ นี่เองนะ ก็สรุปแล้ว ก็ได้เนื้อหาคือ มันก็ลงในอัดอื่นนอกจาก สูตรกล่าวก็ได้ครับ เพราะนั้นถ้า เราแบ่งสูตรโอเคไหม กิจ ทวิทาโยคะ วิภาคะว่า กิจใช่ไหม ใน กัตตริกิจ แบ่งสูตรก็ได้ หรือใช้มหาสูตรก็ได้ จบเลยนะฟิวนะ มหาสูตรคิดได้ทุกอย่างครับเอามาดูครับ